วันนี้ก็ จะมาถอด โชคโชคหน้าชาลี ตามข้อมูลที่หามาคันนี้เป็นโชคหน้าแกนใหญ่ หา หาในเว็บของไทยที่ที่เขาถอดนะมันก็ไม่มีก็เลย ก็เลยไปดูไอ้ดู part จากได้ได้จากเว็บต่างประเทศแล้วก็ลองมาถอดเอง ก็เลย มาดูกันว่ามันมันถอดยังไงแน่ ลองถอดไปทีแล้วล่ะข้างหนึ่งเนี่ย นี่มันจะมี มีเขาเรียกว่าแหวนแหวนสปริงล็อกอยู่อยู่ตรงในตรงด้านในซึ่งเราจะต้องใช้ คีมบีบ อันนี้คีมทาง ต้องใช้ตัวนี้คีมบีบ อ่าเพราะตัวมันถ่างออกไปไม่ติดอยู่กับกระบอก เดี๋ยวกัน ของเราอะนะ อ่าบางคนเขาจะยกยกคอออกมาอันนี้เรา เราเราเอาแบบนี้เอา นี้รถรถคันนี้ก็ ใช้มานานมากนะ น้องสาวใช้ตั้งแต่สมัยเรียน นู่นยังเมื่อสิบยี่สิบปี
ขอดูในช่อง
ตรงนี้ สนิมกินเหลือหูให้บีบอยู่ข้างเดียวเออเนี่ยมันจะล็อกอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย ดูปลายนิ้ว
มองไม่เห็น
อืม อยู่ตรง เนี่ย มันจะดูยากสักหน่อย เนี่ย เดี๋ยวออกมาให้ดูก็ได้ แต่ทีนี้ว่า มันมันเหลืออยู่ข้างเดียวแล้ว ก็จะออกยากหน่อยเพราะว่าสนิมมันกินไปแล้ว อืม นี่ ป่ะ
อืม
ก็พยายามแหละ เอาให้มันออกให้ได้แล้วกัน แต่ถ้ามันอยู่สมบูรณ์เนี่ย มันก็จะเป็นแบบ แบบ เขาเรียกอะไร แบบบีบอืม นี่นะ มันต้องมันต้องบีบเข้าไป อืม แล้วก็ต้องไล่อย่างนี้ ชึบออกไปแล้วทำไมมันออกมันไม่มีให้บีบแล้วข้างนี้สนิมกินหายไปแล้ว อ่าก็จะมีอยู่ แค่นี้
แล้วก็ดึง
ใช่ ก็จะดึงได้เลย เดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อน ก็ดึงยากอยู่ เพราะมันยังมี รู้สึกจะมีแหวนรองอีกชั้นหนึ่งนะ แหวนรอง เดิมๆอ่ะมันจะมีแหวนรองอยู่ตัวหนึ่ง ไม่ได้ใช้ใช้มานาน ก็ เปิดหัวโชค พอเราดึงไม่ออกอ่ะก็จำเป็นต้องมาเปิดหัวโชคแหละ เปิดหัวโชคแต่น็อตตัวนี้หน้าที่ของน็อตตัวนี้ก็คือไว้ยึดแผงคอกับกับโชคแค่นั้นเองไม่ไม่ได้ยึดกับแกนโชคอะไร แต่เราจะอาศัยรูเนี่ยช่วยดันดันลงไป น็อตตัวนี้นะ น็อตเบอร์สิบสี่ เดิม ค่อยๆตีอย่าตีแรง ข้างในก็จะมีสปริงอยู่ ออกยากสักนิดนึง ต้องหาอะไรช่วย รถไม่เคยรื้อมาหลาย หลายสิบปี สนิมบาน ใช้วิธีเคาะเบาๆเอานะเวลานี้มา เคาะเพื่อให้มันกระเทือนอ่า อืม โอเค เดี๋ยว ก็หา โอเค นี่เขาจะมีแหวนกั้นอยู่ โอเค มาละ นี่ ที่หลวมไปแล้ว อ่าสึกจนบางแล้ว ดึงให้ดู ชึบ ยากนิดหนึ่ง มาแล้ว ชึบ หนึ่งท่อน ตึบตึบ อ๋อนี่ มีแค่นี้ อ่าเดี๋ยววางให้ดู ตับ มีแค่นี้ นี่มีสปริง ด้านบนยางกันกระแทก แหวนรอง ปึ๊บ อยู่ตรงนี้อ่าทีนี้จะรื้อให้ดูหรืออีกชั้นหนึ่ง ต้องมีสองตัวเนี่ยนะ อันนี้คีมบีบ เนี่ย คีมบีบอันนี้คีมทาง เอ่อจะใช้แบบงอหรือแบบตรงก็ได้อันนี้พอดีซื้อแบบงอมาไว้ใช้ ปึ๊บก็จะมี แหวนล็อกอยู่ตรงนี้ อ่าอันนี้ใช้แบบ อันนี้ต้องถ่างออกตอนแรกอ่ะเราบีบเข้าใช่ไหมพอมันล็อกกระบอก นี่ใช้ทาง ระวังด้วยตรงนี้มันดีดแรง อ่านี่ เรียงไว้อืม ก็จะมีอ่า แหวนลองเคาะๆหน่อยอยู่มานาน ให้ตัวยังอยู่ เรียงไว้ นี่เรียงบูทบูทตัวนี้ไม่ค่อยสึกหรอกเมื่ออยู่อยู่ตรงปลายด้านบน ชุดชุดซ่อมก็เขาจะเลยไม่มีให้มา สปริงชั้นแรก บูทตัวบนหรือบูทตัวกลางนี่เห็นไหม ที่มันหลวม สึกไปแล้วเห็นไหม อืม เนี่ยบางละนี่หนาเหมือนเดิม ได้ ชึบตัวนี้เหมือนกัน นะ ด้านด้านที่บางเนี่ยน่าเข้าใจว่าอยู่ด้าน ด้านหน้า ไว้ นี่ แหวน นี่แหวนล็อกนี่แหวนรอง แหวนรองรองเหมือนตัวเนี้ยถ้าไม่มีก็คง ปล่อยไปก่อน ไม่ต้องไปหาซื้อมาใส่ทีหลังก็มีแค่นี้ ส่วนประกอบของโชค ไม่มีไม่มีน้ำมัน ใช้แต่สปริงล้วนๆสปริงสองชั้น อันนี้อันนี้แรงช่วงแรกแรงกระแทกทีๆ นี้ช่วงยุบ ยุบยาว มีแค่นี้ ชุดซ่อมที่เราซื้อมา ชุดซ่อมที่เราซื้อมาก็จะมีแค่นี้ ชุดชุดใหญ่นะที่เขามีก็คือมีบูทสองตัว บูทตัวนี้ กับ กับบูทตัวนี้ซึ่งมันจะสึกเห็นไหมที่ที่ให้ดูเมื่อกี้อ่ะเนี่ย เทียบกับของใหม่ งั้นเราจะเปลี่ยนก็คือสองชิ้นนี้แล้วก็ตัวนี้ เราเหลือหูอยู่ข้างที่ข้างนี้มันสึกไปแล้วขาดไปแล้ว เออ เป็นทาง เนี่ยการถอดประกอบ อันนี้เป็นของชาลีโชคหน้าชาลีแกนใหญ่ แกนใหญ่แกนเล็กต่างกันยังไงเท่าที่ศึกษาข้อมูลก็คือแกนเล็ก จะวัดได้ขนาดยี่สิบสองมิล แกนใหญ่วัดได้ประมาณยี่สิบเจ็ดมิล การการรื้อก็น่าจะมี แค่นี้ หลังจากเรารื้อแล้วก็ทำความสะอาดมาทีนี้จะมาประกอบ เนาะอันนี้ก็เป็นชุดซ่อมที่ซื้อมา สำหรับโชค โชคหน้าเขาเรียกว่าชุดใหญ่อันนี้ชุดใหญ่ก็จะมีบูทสอง สองซีลสอง แหวนล็อกสองอ่าเนี่ย ที่ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาท อ่าทีนี้ ส่วนตัวนี้ยางกันฝุ่น นี่คูงประมาณสองร้อย ร้อยปลายๆสองร้อย เวลาใส่
อ๋อ มันต้องซื้อต่างหาก มันมามันไม่มาอยู่ในนี้
ใช่ไม่ไม่เกี่ยวกับชุดซ่อมไม่ไม่ใช่ชุดซ่อม
อ๋อ
เออเป็นยางข้างนอกก็ใส่เข้าไปก่อน ปึ๊บ นี่ ใช่ไหม แล้วก็ไปด้วยอะไร ซีล ซีล ชุบ อืม ซีล แหวนแหวนล็อกปลาย อย่าลืมถ้าลืมแล้วก็คือรื้อใหม่หมด อ่าเนี่ยมีกันฝุ่นมีซีลปลายมีแหวนทีนี้ก็จะเป็นบูทละ บูทสองตัว ก็อันนี้เลือกใช้ จระบีทนความร้อนหล่อลื่นสักหน่อยอย่างน้อยก็ช่วย
กันสนิมปะ
กันสนิมช่วยในการหล่อลื่นการสึกหรออ่า เนี่ย ทาไว้ แทนที่จะสึกไวก็จะสึกช้าหน่อยอันนี้แกนเก่าเรา เราใช้แกนเก่านะบางคนจะซื้อใหม่ก็ได้ แกนใหม่ พันกว่าบาท อันนี้เราทำให้แม่ใช้แม่ขับไม่ไหวหรอก อยู่ได้อีกนาน นะทาให้เรียบร้อย ตัวนี้ลงไปก่อนบูทปลายบูทปลายโชคปลายกระบอกโชค แล้วตามด้วย บูทกลางอันนี้เราเรียกบูทกลางแล้วกัน ปึ๊บ หน่อยจระบีจะได้ไม่ไม่ต้านอยู่ฝ่ายเดียว บูทอันนี้บูทกลาง บูทกลางแล้วก็จะตามด้วยสปริงสั้น นะสปริงสั้น แหวน อ่าเรียกแหวนหรือบ่าแหวนลวดลวดบ่า บ่ากันเลยกันเลยของบูท บูทตัวบน บูทปลายแขนบน บ่าตรงนี้ จะมาอยู่ตรงนี้ บูทกันเลย แล้วก็แหวนรองแหวนกันกระแทก แล้วก็ตามปิดด้วย ตัวล็อก ตัวล็อกแหวนตัวนี้ใช้ประแจทาง ใช้ประแจทาง เมื่อเราบีบมันก็จะทางเรียกประแจทาง เออคีมทาง ก็เวลาทางก็ให้คีมมันดีๆนะมันดีหน่อยไม่งั้นมันจะดีดเราถ้ามันหลุด ปึ๊บ นี่ ในส่วนของของของแกนโชค ก็จะมีส่วนประกอบเท่านี้ ต่อไปประกอบเข้าเข้ากับ ที่โชคนู่นน่ะนะก็จะมีตัวนี้ อ่าตัวนี้เอาไว้ทำไมอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีสปริงตัวบนพร้อมกับ ลูกยางกันกระแทก จังหวะยุบยุบแรงๆอะไรเงี้ยเนี่ยจะมีลูกยางกันกระแทก เขาก็จะอยู่กันอย่างนี้ นี่ อันนี้สปริงก็ก็ทาไว้นะเพราะมันอยู่ในส่วนลึกทาไว้ก่อนก่อนจะประกอบ ทาไว้
อะไรอ่ะ
ทาจระบี ป้องกันการเสียดสีการสึกหรอเพราะข้างในเรามือล้วงเข้าไปไม่ได้ในกระบอกลึกมาก บางคนก็อาจจะใช้สเปรย์อะไรฉีดซึ่งมันอยู่ได้ไม่นานไงจระบีมันอยู่นานกว่า ก็ใช้จระบีทนความร้อน พวกนี้ก็ทาไปก่อน ทาไว้ เนี่ยแหวน ลูกตุ่มนี้มีไว้ทำไมอ่า หรือว่า นี่มันจะได้ไม่ขยื่นไปไหนนี่อยู่ในนี้
อืม
เวลาเราวางไปไงวางตำแหน่ง นี่ก็จะอยู่ในนี้ไม่ไปไหนเนี่ย เป็นเดือยเออเดือยกำหนดเฉยๆอืม ตั้งไว้ก่อนอันนี้ก็ทานะเนี่ยข้างนอกก็ทาเมื่อกี้เราทาข้างในแล้วข้างนอกทาด้วย นี่ก็ทาด้วยเพราะนี่มันจะอยู่เสียดสีกับกระบอกเหล็ก อ่าถึงมันจะเป็นบูทก็ให้มันเป็นบูททั้งข้างในข้างนอก อืม เนี่ยต้องทา ทาด้วยร่องนี้ก็ไว้พักจระบี ทาบางๆต้องทาหนามากเพราะบางทีมันมันฟิตมันเป๊ะเนี่ย เดี๋ยวมันก็ มันก็จะรีดจระเวียเราทิ้งเหมือนกัน อย่างนี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้ก็ประกอบตามรอยเดิมเนี่ย รอย ตัวนี้น่าจะสปริงแต่เนี่ยรอยกับตัวนี้แน่เพราะมันเสมอกัน จุ๊บ ใส่เข้าไป สปริงด้านไหนก็ได้ เพราะไม่มีถี่ไม่มีห่าง เสมอกัน อ่าใส่อย่างนี้ให้มันได้ได้ อยู่ในร่อง ค่อยๆเคาะเข้าไป โอเค นี่แหละที่จะยากก็คือ อ่า เพราะว่าของใหม่มันจะพอดีมันจะยากหน่อยๆนี่แหละ เดี๋ยวหาอะไรมาคีบ ก็ค่อยๆเคาะเข้าไปนะไม่ต้องใจร้อนเคาะๆวนเอา
เข้าแล้ว อืมเข้าแล้ว
อืมยากตอนนี้แหละ <laughs> สปริงสุดเรียงว่า อืม สุดแล้ว ข่าวพระเอกของเราแล้ว
ต้องตอกแหวนเข้าไปอะเหรอ
แหวนแหวนไม่ต้องตอกเราบีบแล้วก็ดันแต่หลักๆคือ ตัวนี้ ต้องเข้าไปอยู่ในตำแหน่งก่อน ตัวพลาสติกเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในตำแหน่ง ทีนี้ว่ามันใช้ไขควงนี้ก็ไม่ได้แล้ว ต้อง ต้องใช้ตัวนี้ช่วยดัน ชึบ ระยะมันได้แต่ว่า พลาสติกตัวนี้ต้องหาตัว อัดมันเข้าไป จากการ ซ่อมโช๊คหน้าชาลีนะ ตัวนี้เป็นรุ่นแกนใหญ่ก็ได้เครื่องมือ พิเศษขึ้นมาหนึ่งตัว ก็ประมาณนี้
เอาอะไรมาทำอะคะ
อืม อันนี้ก็ เหล็กแป๊บ เหล็กแป๊บที่มัน จะเล็กจะใหญ่ก็ได้แต่อย่างน้อยก็คือ โค้งตรงนี้นะเนี่ยโค้งปุ๊บให้ได้ครึ่งหนึ่ง เพื่อที่เราจะครอบเข้ากับแกนตรงนี้ได้
อืม
อ่า ถ้าสมมติเราเหล็กมันไม่พอดีมันอาจจะเล็กจะใหญ่ก็เอามาประกบกับตรงนี้ แล้วก็ คีมบีบเลย เพราะว่าเหล็กเหล็กที่เราเอามาทำตรงนี้เราจะไม่เอาหนามากสักสองมิลก็พอ เพื่อที่จะเข้าตรงนี้มิฉะนั้นจะเข้าตรงนี้ไม่ได้ นี่ อืม ตรงนี้นะ ปึ๊บ เพราะว่าที่ที่ตรงนี้เอามาไว้ตอกบูทตัวตัวปิดตัวสุดท้ายซึ่งมันจะแน่นมาก บูทบูทปลายกระบอกโชคอะนะมันจะแน่น เราพยายามเคยลองเอาเหล็กคล้ายๆเหล็กตอกเหล็กปลายตัดอะตอกไม่เข้าต้องใช้แบบนี้ ครึ่งวงกลม แล้วก็ ทำด้ามอย่างเงี้ยเนี่ยตอกก็ค่อยเคาะเคาะเคาะวนวนวนเคาะเงี้ย เพื่อที่จะใส่กิ๊บล็อกตรงนี้
มันจะมีกิ๊บล็อกใช่ไหม
อ่า ใช่กิ๊บล็อกตัวนี้ไงกันเวลาโชคมาทำงานก็บูทมันจะหลุดออกมา จะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้ สำหรับแกนใหญ่อะนะแกนเล็กจะอีกแบบหนึ่งที่ที่ ที่ที่เขาทำกันมา แกนเล็กอะหาดูง่ายแต่แกนใหญ่อะหาดูหาดูยากที่เขาซ่อมแกนใหญ่ เนี่ยบางทีเราก็ต้องทำขึ้นมาเครื่องมือ ทำไปใช้
แล้วก็ปิด
ใช่ตัวนี้ก็ปิดปิดไปอันนี้เป็นกันกันฝุ่น ของแกนใหญ่ ก็จะปิดยากนิดนึง หาอะไรมาดึงดันดันครับ ก็ต้องมีเครื่องมือพิเศษนิดนึง พวกไขควงแบนก็ได้พวกนี้นะ แต่ก็ต้องระวัง ไขควงแบนระวังคือ มันจะไปทำให้ ซีลยางขาด ทีนี้ก็กันฝุ่นตัวนี้จริงๆไม่ใส่ไม่ไม่ซื้อมาใส่ก็ได้ ตัวนี้นะพูดถึงความเห็นส่วนตัว ไม่ค่อยมีผลเพราะตัวนี้มันกันอยู่แล้ว เนี่ย ก็จะประมาณนี้ คือถ้าไม่มีตัวนี้มันจะยากมากเครื่องมือตัวนี้ จะยาก กว่าจะเข้าได้ อ่า โอเค